ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอ สวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ สิพามาเบิง พี่น้องมาสาปลาครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสาปลาอยู่เนาะผมเองบ่าวเชียงคานเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ็ด คลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบโบราณโบราณครับพี่น้องหาสาปูสาปลา พอได้ไปอยู่ไปกินครับพี่น้องตอนนี้บ่าวซินอีสานเนาะสาปลาครับพี่น้อง เพื่อสิเอาไปเฮ็ด เหยื่อหลอกกบครับพี่น้อง เฮากะมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าบ่าวซินอีสานมื้อนี้สิหาปลาได้บ่ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสาอยู่เนาะ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่ามื้อนี้บ่าวซินอีสานเฮาสาปลาสิได้บ่ครับ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ เฮ็ดคลิปวิถีชาวบ้านให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งบ่าวซินเพิ่นสระปลาครับพี่น้องเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ครับตอนนี้ก็ หากินแบบบ้านๆเนาะ คนอีสานบ้านนาครับพี่น้องกำลังสาปลา มาลุ้นมาลุ้นสิหมานบ่ เอากำลังสาอยู่ครับ หากินแบบบ้านเฮาเนาะ เอ้ยสุดยอดสุดยอด หมานบ่ละบ่ซินอีสาน กำลังสะ เอาห้องมาลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ ทีมงานบ่าวซินอีสานนี่หาสาปลา
แต่ปลาเหยื่อ
ตอนนี้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำออกเรียบร้อยอยากได้ปลาเหยื่อไปใส่หลอบกบครับพี่น้อง ต้องมาสะ เอ้ยเฮาก็มาลุ้นด้วยกันเนาะว่าสิหมานบ่ บ่อยู่แล้วคนหมานเนาะ เอ้ยคนหมาน สุดยอดนะครับพี่น้อง
บ่แม่นมันออกไปน้ำน้ำเบิดบ่ บ่แม่นมันออกไปน้ำน้ำเบิดบ่บ่เอาผักเกี่ยวถุง
มันหมดแล้ว
มันสิฮู้ได้
อ่ามันต้องหมานไหม บ่ซีนอีสานเราคนหาอยู่หากินหมานอยู่แล้ว
ที่การคนหมู่อยู่ซื่อ
คนหมูอยู่ซื่อๆคนขยัน <laughs> ส่วนป้า ป้างูโอ้งูป้า <laughs> ว้าวกลับหลังเลย
พี่ท้องว่าพี่ท้อง
โอ้ เอาเริ่มจับแล้วครับพี่น้องเริ่มจับแล้ว
ข้างล่างแล้ว
หาปลาไปใส่รอบกบครับพี่น้อง
แต่สิได้จับ
อ่ามันต้องได้
ครับอยู่ในโอ่งเราจะไปใส่กันแหละ รอหน่อยมันว่า มันว่าไปใส่
นี่นะใส่เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ใส่อยู่นาน
แม่ผ้าจะผ้าสั่งซักคือสั่งซักมาเดียว
แต่ก็คืนว่ากันไปย่ามอยู่บ่หรือย่ามหมดแต่สิไปลอง
พี่น้องเฮาก็หาเบิ่งยากครับ คนสมัยสมัย หาบ่ค่อยมีเลยครับสาปลาแบบโบราณโบราณเนาะ เอ้ยสุดยอด <laughs> บ่าวสินอีสาน แน่นอนนะพี่น้องเฮาหาอยู่หากินคือเก่าคือเดิม
นี่ลองนี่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 จอยลองนี่ ลองนี่กันมันต้องปั่นมันมันบ่มีบู
เอาอยู่ใน บ่อเฟืองอะละปลานั่น
นั่นที่เขาเห็นมันบ่อนเขาว่ามันจะมีต้นใหญ่อยู่เขาว่า นั่น
นั่น
โอ้พออย่างอยู่ตัวนั้น
เอา มานแล้วพี่น้อง
นี่ปันปนนี้นี่ ปันปนนี้นี่ปันปนนี้ใช่ นี่ลองในลองห้อยรถ พูดมันบ่อนอยู่ โอ้ยนี่เอาลองนี่นี่ นี่นี่นี่ปันแต่ลองบนนี้นี่ เพราะว่าทั้งคุณน้ำมันขาดเบิดแล้วเด้เออน่ะ นี่เอาแต่ลองนี่นี่เออเอาแต่ลองนี่นี่เออ เห็นบอกคุณมันบ่อนอยู่ทั้งคุณน้ำมันขาดเมื่อไหร่มันเป็นลอยๆลงมา ใหญ่ เดี๋ยวคอยกับปู
กบมีตัวใหญ่เลยปีนี้
เออมาขอเว้นเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนหากบหากระปูพอแล้วอยู่ด้วย เกือบบูดมานำ เลิกเลิกงานเมื่อกันแต่กับปูปนเฉย เขียนหาไปดีเนาะ สาวอยู่บัด
ในรอบสิบปีครับพี่น้อง จึงได้มาสระปลา ปีนี้น้ำไหล เอ้ยได้ปลาคอโซ่แน่เบาลอย โอ้โหเห็นว่ะ <laughs> แน่นอนเลยว่าแต่บ่มีปลา หยุดอยู่ในเฟืองกันล่ะ <laughs> บ่าวซินอีสาน หาเอียนกับแม่นเพิ่นนี่แหละ แม่นเอาต่อกับแม่นเพิ่นนี่ละหาอยู่หากินใส่กบกับเพิ่นนี่ละ คนขยัน นาบักหอยเราหาจับบักหอยขายเด้นี่มันธรรมดาเลย หอยโลยี่สิบห้าบาท
อ่านหลายแล้ว
<laughs> ห้าสิบบาทแล้ว
หลายแล้ว
ปาน
โอ้กว่า
หอยคนหาหอยบริแก้นะครับ
อ๋ออันอันที่ว่าห้าสิบนี่คือแก่แล้วไหมเนาะ
แก่แล้วครับ แก่ล่างย้ายนี่ดิ
บันไดเขามารับซื้อ
มันกู
อ๋อคือใดนี่ไปให้บันโก้เลย บ่เลือกหน่อยเลือกใหญ่ว่าแต่แก่ล่าง
เอากับ น้อยน้อยแน่ครับก็ เวลามา เอาเสียไปอย่างว่าโอ้ยใหญ่ๆแน่ละ
อ๋อ
แก่อย่างเสียเวลา
อ๋อเขาไปเสียบใหม่เห็นแม่อุ้ย
ครับ